สวัสดีครับ พบกับรายการคลายข้อสงสัยกับคริสตจักรของพระคริสต์ EP ที่ 14 แล้วนะครับ อยู่กับพวกเรา2คนอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือ เรื่องของคริสเตียนสามารถร่วมงานของต่างศาสนาได้หรือไม่ ซึ่งผมมี2งานหลักๆ ซึ่งมีประเด็นพูดคุยกัน นะครับ อยากจะมาถามเอเดนอาจจะยากหน่อยวันนี้นะครับ คำถามแรกก็คือคริสเตียนกับงานบวช
อืม
คำถามที่2ก็คือคริสเตียนกับงานศพ
ครับ
เอาทีละประเด็นก่อน เอางานบวชนะครับ คริสเตียนกับงานบวชเนี่ย ถ้าสมมุติว่าวันนี้นะครับ มีญาติของเรา มาเชิญเราไปร่วมงานอุปสมบทของเขานะครับ เราควรที่จะไปไหมนะครับ คือโดยธรรมเนียมของพุทธศาสนาทั่วไปนะครับ คนที่อายุ 20 หรืออายุ 21 เนี่ย เขาจะบวช เพื่อ ให้พ่อแม่ได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ นะครับ หรืออาจจะมีคนอื่นๆ อย่างเช่นบวชแก้บน นะครับ บอกว่าถ้าทำสิ่งนี้ได้จะบวชจะ ทำอันนี้ 7 วัน 15 วันอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถามว่าเราสามารถไปร่วมงานนี้ได้ไหม นะครับ เพราะว่า บางคนบอกว่า ไปไม่ได้ เพราะว่า มันเหมือนเราไปสนับสนุนเขา แต่ถ้าผมคิดว่า มันก็ไม่เห็นจะเกี่ยวนี่ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนออกความเห็นให้เขาบวช เพราะยังไงเขาก็จะบวชอยู่แล้ว แต่เราก็แค่ไปร่วมแสดงความยินดีกับเขาเฉยๆ อย่างนี้ได้ไหมครับ
ถ้าบอกว่าไปร่วมแสดงความยินดีเนี่ยมันก็เป็นการ เห็นด้วยกับเขาไหมครับต้องไหมครับ
อ๋อครับ
ผมคิดว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้เราก็ควรหลีกเลี่ยงดีกว่านะครับเรื่องของ งานบวชเนี่ยเพราะว่างานบวชเนี่ยก็เป็นความเชื่อของเขาใช่ไหมเป็นพิธีกรรม
อืม ครับ
ของศาสนาเขานะครับ
อืม
พระคัมภีร์ก็บอกไว้ชัดเจนนะครับอย่างเช่นในบัญญัติ10ประการใช่ไหมครับในอพยพเนี่ยก็บอกว่าให้มีพระเจ้าองค์เดียวนะครับนมัสการพระเจ้าองค์เดียวแต่ถ้าเราไป
องค์เดียว ครับ
แสดงความยินดี กับพิธีกรรมของเขาความเชื่อของเขาเนี่ยก็เป็นการเราไป
ครับ
บูชาพระองค์อื่นใช่ไหมครับไปนมัสการพระองค์อื่นนอกจากพระเจ้า
อืม
หรือถ้า ใน2โครินธ์บทที่6ข้อที่14ถึงข้อที่17อยากให้บอลอ่าน ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับข้อนั้นก็จะบอกไว้อย่างชัดเจนเลย
2 โครินธ์
ว่าอย่าเข้าเทียมแอกกับผู้ที่ไม่เชื่อนะครับ
อย่าเข้าเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อ เพราะว่าความชอบธรรมจะมีส่วนอะไรกับความอธรรม และความสว่างจะมีส่วนอะไรกับความมืดได้ พระคริสต์กับเบลีอันจะไปด้วยกันได้อย่างไร หรือคนที่เชื่อจะมีส่วนอะไรกับคนที่ไม่เชื่อ วิหารของพระเจ้าจะตกลงอะไรกับรูปเคารพ เพราะว่าเราเป็นวิหารของพระเจ้าผู้ทรงพระชน ดังที่พระเจ้าตรัสไว้ว่า เราจะอยู่ในเขาทั้งหลาย และจะดำเนินในหมู่พวกเขา เราจะเป็นพระเจ้าของพวกเขา และเขาจะเป็นประชากรของเรา ฉะนั้นพวกเจ้าจงออกจากท่ามกลางพวกเขา
จบยังครับ
และจงแยกตัวออกจากเขาทั้งหลาย
นี่ก็ได้บอกบริบทนี้ก็ได้บอกไว้อย่างชัดเจนใช่ไหมครับว่าอย่าเข้าเทียมแอกกับผู้ที่ไม่เชื่อใช่ไหมครับความสว่างความมืดจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ อืม
เราเป็นบุตรของพระเจ้าเนี่ยเราเป็นลูกแห่งความสว่างใช่ไหมครับเราจะสิ่งไหนที่เป็นความมืดเนี่ยบรรยากาศแห่งความมืดเนี่ยเราจะไม่เข้าไป อยู่นะครับ
อืม สรุปได้ว่า ถ้าเราไปแล้วมันเป็นการสนับสนุนกับศาสนาของเขาเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไปนะครับ
หลีกเลี่ยงดีกว่าครับ
หลีกเลี่ยงดีกว่าเพราะว่าพระคำของพระเจ้าจากข้อนี้ก็บอกแล้วว่าการที่เราเป็นวิหารของพระเจ้าดีๆอยู่แล้วเนี่ยเราจะไปร่วมกับ
ครับ
สิ่งอื่นไม่ได้นะครับพระคริสต์กับเบลิอันพระคริสต์กับซาตานอยู่ด้วยกันไม่ได้
ต้องครับ
ดังนั้นเราไม่ควรที่จะไปเข้าเทียมแอกหรือร่วมประเพณีอะไรอย่างนี้
ครับ
ครับโอเค ประเด็นนี้เข้าใจได้แล้วประเด็นที่สองนะครับถ้าเกิดว่างานศพเป็นพ่อเราเป็นแม่เราอย่างเงี้ยนะครับซึ่งโดยความเชื่อของพุทธนะครับก็จะมีการที่จะให้เราบวชหน้าไฟอะครับเหมือนถ้าบ้านผมก็จะมีบวชหน้าไฟเสร็จก็จะถือสายสิญจน์นะครับเดินนำขบวนศพแห่ไป ถามว่า เราไม่บวชอย่างนั้นอ่ะเรารู้อยู่แล้วเราเป็นคริสเตียนเราไม่บวชนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าวัน เราต้องจำเป็นต้องไปนั่งนะครับแล้วก็จะมีการอ่านประวัติอ่าน แล้วก็เรียนเชิญคนนี้คนสำคัญเหล่านี้มาวางผ้าไตรก็คือนำจีวรเนี่ยนะครับไปวางไว้บน โลงศพ หรือวางดอกไม้จันทร์อย่างเงี้ย
ครับ
ถามว่า เรา ทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้เรามีวิธีหลีกเลี่ยงยังไง ในการที่จะจัดการเพราะนั่นคือคนในครอบครัวเราพ่อแม่เราญาติเราอย่างเงี้ยเรามีวิธีจัดการยังไงครับ
ถ้าเป็นงานศพใช่ไหมครับของชาวโลกเนี่ยถามว่าคริสเตียนไปได้ไหมก็คือไปได้แต่จุดประสงค์เราไปเพื่ออะไรครับเพื่อแสดงความเสียใจใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ในงานศพนั้นเขาก็จะมีพิธีกรรมทางศาสนาของเขานะครับพิธีกรรมต่างๆที่เขาทำเนี่ยเราที่เป็นคริสเตียนเราก็ไม่ได้ไปเข้าร่วมพิธีกรรมเหล่านั้น
ครับ
นะครับเมื่อแต่ว่าการที่เราไม่ไปเข้าร่วมเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ไปรับใช้ในหน้าที่อย่างอื่นที่ไม่ใช่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาครับอย่างเช่นเราอาจจะไปดูแลเรื่องของอาหาร
ครับ
เรื่องของ ต้อนรับแขกอะไรเงี้ยได้ครับ
อื ม
ใช่ครับ
ก็คือ เราสามารถทำหน้าที่อื่นๆได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปร่วมกับ พิธีกรรม
ใช่ครับ
ต่างๆที่เขาได้ทำขึ้นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งหรืองาน ขึ้นบ้านใหม่ก็ตามนะครับ
อืม
ก็จะมีพิธีกรรมของชาวของศาสนาเขาใช่ไหมครับศาสนา
ครับ อ่า
เขาก็จะมีการสวดพระบ้างการอะไรเงี้ยครับเราสามารถไปได้ครับแต่เราจะไม่เข้าร่วมพิธีกรรมเหล่านั้น
อืม
นะครับแต่ว่าเราจะไปแสดงความยินดีนะครับงานแต่งเราสามารถไปแสดงความยินดีได้
ครับ
งานขึ้นบ้านใหม่เราสามารถแสดงความยินดีได้งานศพเราก็ไปแสดงความเสียใจอะไรเงี้ยครับ
ก็คือถ้าขึ้นบ้านใหม่เข้าสู่ขวัญเราก็ไม่ต้องไปนั่งร่วมวงสู่ขวัญด้วยนะครับ
ใช่ถูกต้องครับ
เราก็ไปร่วมแสดงความยินดีทั่วไปแล้วก็
ครับ
ให้เจ้าภาพเห็นหน้าเห็นตาหรืออะไรก็ว่าไปนะครับงานแต่งหรืออะไรก็ช่างเหมือนกัน ก็ทำความเข้าใจได้นะครับว่า หนทางมันมีหลายหนทางนะครับคริสเตียนสามารถไปร่วมงานศพได้สรุปแล้วนะครับคริสเตียนไปร่วมงานศพได้แต่ ไม่ควรที่จะไปร่วมพิธีกรรมนะครับอย่างเช่นบวชหน้าไฟหรือวางผ้าไตรอะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกอย่างล้วนมีแต่จุดประสงค์นะครับผมไม่ทราบว่าผ้าไตรก็คือการเอาจีวรพระไปวางมีความหมายอะไรนะ
ครับ
อาจจะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์เหมือนความเชื่อของการบวชหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบ
ครับ
แต่การวางดอกไม้จันทน์เนี่ย มีความหมายถึงการที่จะหนึ่งขอขมาลาโทษ สองก็คือ การส่งดวงวิญญาณไปสู่สุคติหรืออะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง เราเชื่อว่าการส่งดวงวิญญาณไปสู่สุคติได้ไม่ใช่การที่จะวางดอกไม้จันทน์
ครับ
หรืออะไรประมาณนั้น อย่างนั้นนะครับ
อีกประเด็นหนึ่งขอเสริมอีกนิดนึงครับการที่เราไปงานต่างศาสนาเนี่ย
ครับ
เรา หลายครั้งเราก็อาจจะถูกชักชวนใช่ไหมครับถูกชักชวนว่าวิทำไมเราถึงไม่ทำแบบนี้ทำไมเราถึงทำพิธีกรรมเหล่านี้ไม่ได้ทำไมเราถึงไม่ดื่มเหล้าใช่ไหมครับงานของชาวโลกเนี่ยมีเหล้ามีแอลกอฮอล์ทำไมเราถึงไม่เล่นพนันอะไร
ครับ ครับ ครับ
เราก็ใช้โอกาสตรงนี้ครับในการที่จะ แสดงจุดยืนของเราว่าเรามีความเชื่ออย่างไร
อืม
นะครับแสดงจุดยืนว่าเราเป็นคริสเตียนนะครับเรามีการกระทำแบบไหน
ครับ
ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ประกาศพระนามของพระเจ้า
อืม
ด้วยครับ
ก็ใช้ชีวิตเราให้เป็นแสงสว่างว่าอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับ ถ้าเขามาชักชวนเราเนี่ยเราก็ปฏิเสธได้ครับแล้วก็อธิบายเหตุผลว่าทำไมเราถึงทำอย่างนี้ไม่ได้
อืม ครับ
มันก็จะเป็นการประกาศ พระนามของพระเจ้าได้ด้วยครับ
ครับ มัทธิวบทที่5นะครับข้อที่14ถึง16ใช่ไหมครับข้อ16บอกว่าให้ความสว่างของท่านส่องไปให้คนทั่วไปนะครับเมื่อคนเหล่านั้นเห็นความสว่างของเราจะได้สรรเสริญพระเจ้าของเราผู้อยู่ในสวรรค์
ครับ ต้องครับ
ดังนั้นชีวิตของเราสามารถเป็นแสงสว่างได้ในหมู่งานต่างศาสนาเหล่านั้น
ครับ
โดยไม่จำเป็นที่เราต้องไปร่วม งานนั้นกับเขาเลยโอเควันนี้ขอบคุณเอเดนมากนะครับให้ความรู้ความเข้าใจกับพวกเราเกี่ยวกับเรื่องงานต่างศาสนานะครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับอยากฝากพี่น้องนะครับกดติดตามในทุกช่องทางทั้ง3ช่องทางของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ